วัสดีค่ะวันนี้เรามาเล่นเกม
เดี๋ยวก่อนนะ
ที่มันมีหลายเกมนะ แล้วก็มาดูว่าชื่อเกมนะเพราะอ่านไม่ออก
อย่าว่าฉันอย่างนั้น
นะ มันมีหลายเกมมากเลยนะเกมนะ
อายเป็นแมวมาจากเมืองนอกก็จริง
เกมเดียวต้องโหลดมาเกมหนึ่งนะ
แต่เป็นมิตรมากๆเลยนะ
เรามาเล่นเกมอะไรดีอะ
ซิมบ้าดูชอบน้องอ่ะ
เล่นเก
ส่วนเจนาซา
ม
ดมประตูดีกว่า หลังจากนี้
เล่น อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนึงนะอ่ะเพราะเราดู YouTube อยู่เนาะ
ที่แป้งซื้อเจ้าบลูอายมาเนี่ยนะคะก็เพราะว่า
เรามาเล่นเก ม
บางทีเนี่ยแมวที่อยู่กัน2ตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยแบบเข้ากันสักเท่าไหร่ใช่ไหมแป้งเลยคิดว่ามันต้องมีตัวเชื่อมสัมพันธ์นะคะคือแมวเด็กนั่นเองอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวแป้งเองนะคะอยากเลี้ยงแมวทั้งหมด 4ตัวรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นแก๊งเป็นก้อนกันไงอุ้ยซิมบ้าดูเป็นห่วงน้องมากเลยอะ
นี่ดีกว่ามา เล่นเกมนี้เนาะ เราแป๊บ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  ไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
น้องบลูอาย
ไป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 
ยังอะ
น่าจะตีนานอยู่นะ
น้ำอุ่นได้แล้วนะ บลูอายไม่ชอบอาบน้ำอะ
เพราะว่าถ้าตีอ่ะ เราได้คะแนนหนึ่ง
อย่ากัดน้องนะนาซา ไม่กัดหรอกนาซาแค่ดมด้วยความเป็นมิตรเพราะอีกหน่อยนาซาก็คงเป็นอาเจเต็มตัวแล้ว
เอ้ยเราได้2คะแนนแล้วไป
เรารีบอาบน้ำแล้วเรารีบมาเล่นกันดีกว่าเนาะ
ซิมบ้าไปแล้ว
ซิมบ้าหนูอาบแล้วลูก
โอ้ no
อันนี้ก็จะเป็นแชมพูของน้องนะคะครั้งนี้เดี๋ยวเพิ่มขึ้นมาใหม่ก็คือเราใช้ทั้งแชมพูที่ใช้กับแมวกับหมาได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึงเป็น
เดี๋ยวก่อนนะ เราเล่นเกมเนี้ยเราเล่นเกมใหม่นะ ที่จะลง YouTube
conditioner cleaner ขนนะคะทำให้ขนแล้วก็ผิวหนังของน้องเนี่ยสุขภาพดีนะอันนี้ก็เป็นสูตรแบบลดอาการขนร่วงด้วย
นะแต่ เราทำแต่เรา อันนั้นแล้วเราไม่ได้ลง YouTube เพราะว่า เราลงมานานแล้ว
ถ้าเป็นแมวเด็กๆนะคะไม่ควรที่จะอาบน้ำเย็นเลยนะเอาแบบว่าอุ่นๆร้อนๆนิดนึงแล้วกันเนาะ
นะ ก็เลย ลองภาคก่อน
มาค่ะ
คลิปนั้นเนาะ เขาได้1เราได้2
น้ำเหรอบลูอายยังไม่เคยอาบน้ำเลยอะ
ว่าอะไรล่ะ
น้ำแล้ว
อย่าพูดตามเขา
หลุยเหมือนพี่สองคนหรือเปล่า มันจะเกลียดหนูไหมอะเธอ
ไป
ฉันกลัวมันเกลียดฉัน ค่อยๆนะคะค่อยๆแตะ อุ้ย
เฮ้ยเราได้3แล้วชนะแล้วนะครับท่านผู้ชม
ดื้อ โอเค
อ่ะเราเล่นเกมใหม่เลื่อน
โอเค อุ้ยหัวใจเต้นแรงมาก
เอาเกมอันเนี้ยง่ายที่สุด
อาจจะเป็นเพราะว่าน้องไม่เคยอาบน้ำมาก่อนแน่เลยนะคะ
พี่ไปกินข้าวแล้วนะ
นาซ่าแอบมาดูน้องเหรอลูกโอ้โห
หิว
ดู บ้าเหอะไปไหนเนี่ยฮะ ไม่อาบไม่อาบไม่อาบ
เราอาจจะ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ
อันเล่นอาจจะไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆหนูนี่มาจากต่างประเทศมันเหม็นนะคะลูก
นี่
โอ้แม่ไม่ไหวแม่เหม็นเหลือเกินซิมมาแอบมาเป็นกำลังใจให้น้อง บลูอายบลูอายเมื่อเช้าอ่ะแม่ก็แอบอาบน้ำให้เฮียเหมือนกัน
เนี่ย อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยหนึ่งเยอะๆเลยนะ
และคิดสภาพนี่แค่ตัวเล็กนะแต่ถ้าตัวใหญ่กว่านี้นี่คือ
อันนี้เราจะอันเนี้ย
ไม่น่าไหว แชมพูนี่เป็นสูตรแบบ
นี่ ท่านผู้ชมได้ยินไหมปิดเสียงเกมแล้วนะ
ค่ะ
บอกเลยนะว่า เราลองเล่นเกมฟุตบอลดู เราลองเล่นเกมฟุตบอลดูเนาะ โอ้โอ้
ไอเฮียกับเจ้ทำแค่แขนว่าหลังเลยเหรอลูก
เกมนี้ก็ มันชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้นะแต่ลองไปโหลดได้ มันไม่เสียตังค์นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอ มัน เราจะเปลี่ยนเกมอื่นไม่ได้เนาะ เราจะมาเล่นเกมต่อไปนะ คือเล่นเกมนี้ต่อเพราะว่า เราก็จบคลิปก่อนจบคลิปก่อน